เหรียญหลวงปู่แหวน สุจิณโณสร้างวาระฉลองอายุครบ เก้าสิบแปด ปี วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้งาน หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งท่านได้อธิษฐานจิต วัตถุมงคลต่างๆมากมายหลายรุ่น ล้วนมีประสบการณ์ด้านแคล้วคลาด ปลอดภัยเมตตามหานิยม เหรียญนี้สร้างในวาระฉลองอายุหลวงปู่ครบ เก้าสิบแปด ปี เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงปู่แหวน กล่าวว่า ชาวบ้านทั้งหลายยังติดข้องอยู่ในโลกธรรม โลกีสมบัติยึดถือตัวตน บุคคลเราเขายังเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีโอกาสจะเป็นนักบวชกระทำจิตตัก กิเลสหาทางหลุดพ้นได้สะดวก จำเป็นอยู่เอง ที่ชาวบ้านจะต้องยึดถือพระเครื่องเป็นที่พึ่ง อย่างน้อยพระเครื่องก็เป็นจุด ให้ชาวบ้านเข้าถึงความดี ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า จึงไม่ใช่เรื่องเสียหาย ที่ชาวบ้านจะมี พระเครื่องไว้ติดตัว ผมเปิดแบ่งให้บูชานะครับ ไม่แพงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ขอให้รวยๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ